เราจะมาเล่น Free Fire กัน อืม เราจะมาโชว์การแสดง ปีใหม่แล้ว ฮะ ก็ขอ อืม เอ้ย เพิ่มความเร็วกับจักลูก เอ้ยเลือกตัวละครดีกว่า อ้าว ตกใจหัวใจแคบเลย
I wanted to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't leave my side.
ทุกคนเราไม่ชอบเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวชอบเราไม่ชอบพวกนี้เลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
หมดอันดับดับ โอ้ยเราจะไปทางนั้น เราจะไปทางนั้น ไปทางนั้น เราจะไปปราสาท
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
อ๋อ พุ่ง พุ่งทะยาน
Almost.
สู่การเรียนรู้ พร้อมสู่อนาคตที่เลือกเอง เฮ้ยศัตรู เออ เราเล่นเราเล่นไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวแบบว่าเราได้จะเปิดซีรีส์ให้ดู ดูดูดูดี ไปไปดิลูกไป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  เดี๋ยวไม่มีอะไร เสียนะ กูมีพร้อมทุกอย่าง ว้าว เว้ย เว้ยกลัวจัง แล้วกลัวมาก <laughs> ว้า เกิดคุณสบาย แม่มึงสิ ไอพัด โอ้ยจับหลัง โอ้ยแบบห้านี่แม่ มาสิมาพี่ มึงมาพี่ ไม่ได้ค่อยเก่ง
Double kill.
เราไม่ได้ไม่ค่อยเก่ง เราเพิ่งถึงถึงอะไรไม่รู้ เราไม่เก่งเท่าไหร่เพราะเรายังไม่เล้งแดงเลย เราไม่ได้เล่นเพราะเราไปเรียนไปฝึกเต้นบางเด็กด้วย บอกเพื่อนเพื่อนไม่พูดเลย อืม ถ้าใครบอกว่าใครถามนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนเลย ไม่มีคนหนึ่งบอกว่าถามซีรีส์มันมีต่อป่ะมันไม่มี ว่าแต่ห้านี่แม่ ทะเลาะกันใครเป็น อุ้ย ครูจินกิมินาโต้ที่กอตนะอยากจะมาละกิโต มา บักโบมีกระสุนเอา ตัวเองไม่มีเอง อ๋อมานี่เอาพี่
Triple kill.
แรงแดงไปหนึ่ง ถ่ายคลิปน้อย
Quadra kill.
เราถ่ายคลิปอยู่ เอ้ย เฮ้ย ก็ได้นะ เขาตกใจ มา มา <laughs> มาเราเราเป็นคนแบบว่าใจนี้มากเลย คือเราชอบอ้าว มาภัยอันตราย ก็ไม่ โมโหแล้ว ปักห้า มึงโพกมา สักมา มาดิกรอมึงอะ มาดิ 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 แม่ง ใช่เปล่าเนี่ย อือ อือ โอเคแม่ง ไม่ได้แรงเลยเลย วายวาย <laughs> เราจะมาบอกซีรีส์
เห็นสวย ๆ แบบนี้
พันธมิตรชีวิตคู่
กำลังเดินทางไปทำงาน ถามเขาว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ แต่ไม่คิดว่า
หก หก
ท่านประธาน เป็นเกียรติ
อ้าย